สวัสดีครับในคลิปนี้ครับมาแนะนำระบบระบบหนึ่งนะครับ ที่ผมเรียกว่าเป็นระบบ School Pass แล้วกันนะครับ ที่จริงแล้วอาจจะไม่ต้องใช้ในโรงเรียนก็ได้นะครับอาจจะไปใช้ในบริษัทก็ได้ ก็จะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการ เก็บประวัตินะครับ ผลฉีดวัคซีนนะครับ ว่าเราฉีดวัคซีนมากี่เข็มแล้วนะครับ แต่ละคนนะครับ ก็เก็บประวัติการตรวจ ATK ของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เก็บประวัติในการเช็คอินก็คือของไทยเซฟไทยนะครับของแต่ละคนนะครับ ก็เอาไปใช้ในโรงเรียนนะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา หรือว่าครูบุคลากรทางการศึกษา หรือว่าจะไปใช้ในบริษัทก็ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ก็จะไปที่แอดมินก่อนแล้วกันนะครับ ก็เข้าแอดมินมานะครับ ถ้าผิดพลาดก็แสดงว่ารหัสผิดนะครับ ถ้ารหัสถูกก็จะเข้าระบบได้ พอเข้าแอดมินมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้านี้ครับ หน้านี้ ของแอดมินเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ มี1คนครับที่ทดลองระบบเข้ามานะครับ ก็คือเป็นผลตรวจ ATK นะครับ เป็นผลตรวจ ATK อันที่2นะครับ เป็นผลของไทยเซฟไทย อันนี้เป็นแอดมินนะ แอดมินก็จะเห็นทุกคนเลยนะครับ อันนี้ของไทยเซฟไทย ต่อมาก็จะเป็นการฉีดวัคซีนนะครับ การมาฉีดวัคซีน ก็จะเป็นการอัพรูปผลการฉีดวัคซีนนะครับ ก็คือเอามาจากในหมอพร้อมนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรายการฉีดวัคซีนนะครับ ต่อของแต่ละคนในระบบของเรานะครับ ว่าผลฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งหมดของทุกคนในบริษัทหรือว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยผลการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ตรงขวามือเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรูปผลการอัปโหลด ข้างในเข้าไปนะครับ เช่นผลผมอาจจะ search ของแอดมินนะแอดมิน เห็นไหมแอดมินก็จะมีรูปเห็นไหมของแอดมินเนี่ยรูปผลการฉีดวัคซีน นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแผนกนะครับ สามารถเพิ่มได้ครับว่ามีแผนกอะไรบ้าง ก็เหมาะสำหรับในการกรองข้อมูลครับเนี่ยเวลาเรากรองข้อมูลเนี่ยจะมีแผนก เพราะว่าข้อมูลเนี่ยสามารถ export เป็น Excel ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดเป็น Excel ให้ดูนะครับ เห็นไหมมัน export เป็น Excel ได้ครับแบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นแผนกนะที่บอกไปแล้วครับ ต่อไปผู้ใช้งานครับ ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขผู้ใช้งานได้นะครับ โปรไฟล์ก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะครับแผนก แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอดมินทั้งหมดนะครับ ถ้า User มีจำนวนมากนะครับ เราก็สามารถ dump ข้อมูล นะครับ ข้อมูลทั้งหมดเป็นไฟล์ CSV นะครับ ลงฐานข้อมูลได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test 1คนให้ดูแล้วกันนะครับ ลองเพิ่มจากหลังบ้านดูนะครับ ผมกดเพิ่มข้อมูลแล้วกัน ชื่อ สัวเป็นนักเรียนแล้วกันนะ เป็นนักเรียนแล้วกัน เด็กชายเรียนเก่ง ขยันมาก นะครับ อยู่ช่างยนต์แล้วกันนะครับ ใส่เบอร์ใส่อีเมลลงไปนะครับผมลองใส่มั่วๆนะครับเพื่อ test เฉยๆ user ในการเข้าระบบนะครับสมมติว่าเป็น 001 แล้วกัน นะครับเป็นผู้ใช้งานกดบันทึก เด็ก1คนครับก็เข้าระบบครับ เข้าระบบ ก็ระบบเนี่ยเราจะไปผูกลิงก์กับ Line@ ก็ได้นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมทำให้ลูกค้าเนี่ยจะไปผูกกับ Line@ เพื่อกดในมือถือนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายๆเพราะว่าในเว็บเนี้ย ในระบบเนี้ยก็รองรับมือถือด้วยนะครับเป็น responsive เดี๋ยวเข้าไปครับ001ของเด็กนักเรียนเข้าไปปุ๊บกดเข้าสู่ระบบ ครับ เด็กก็จะ ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมก็มีแค่นี้นะครับของ user ก็จะมีผลตรวจ ATK นะATK ที่ตรวจแต่ละครั้งตรวจ1ครั้งมันก็จะ record 1ครั้ง1ครั้ง1ครั้งไปเรื่อยๆนะครับ ผลไทยเซฟไทยไทยเซฟไทยเนี่ยก็จะเป็นผลของการเช็คอิน นะครับเช็คอินแต่ละครั้งว่าวันนี้ไปไหนทำอะไรยังไงนะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ยก็อัปโหลดแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเรามีการฉีดวัคซีนเพิ่มก็มาอัปโหลดรูปใหม่แค่นั้นเองนะครับผลก็จะเปลี่ยนอัปเดตให้เรา นะครับ ก็สามารถโปรไฟล์ก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับเราออกจากระบบนะครับอันนี้ของ User เดี๋ยวมาใช้งานกันดีกว่านะครับอันนี้ข้อมูลตรวจ ATK นะครับก็กดเพิ่มข้อมูลไป แล้วก็เพิ่มรูปภาพจากที่ผมบอกนะครับ สามารถใช้บนมือถือได้นะอันนี้ผมลองใช้บนคอมให้ดูนะครับเพราะว่า มันอาจจะเห็น การสาธิตได้ง่ายกว่า เดี๋ยวมาอัพรูปผลตรวจโควิดกันดีกว่าครับมาลองทดลองอัพโหลดนะครับก็กด browse file เลยครับในมือถือก็เหมือนกันครับก็กด browse file เลย สมมติว่าผมเอารูปที่ ติดโควิดมาแล้วกันนะครับ ทดสอบแล้วติดโควิดนะครับเราก็ ผลตรวจก็คือเป็น positive นะครับก็คือติดเชื้อนะครับวันที่ตรวจครับ ก็เราอาจ จะอัปโหลดผลช้านะครับ ผลที่ตรวจเนี่ยมันจะเป็นวันที่ปัจจุบันให้เรานะครับเราอาจจะเปลี่ยนวันได้นะครับ สมมติว่าเปลี่ยนวันที่1แล้วกันนะครับหมายเหตุนะครับ ทำ ตรวจในโรงพยาบาล ตรวจยืนยันผลแล้ว นะครับแล้วก็กดบันทึกเข้าไป นี่ครับก็จะเป็น record นะครับเห็นไหมเด็กชาย เบอร์โทรวันที่ตรวจผลตรวจติดเชื้อแล้วก็กดแสดงก็คือเราสามารถ เก็บดูผลเป็นของตัวเองได้ แล้วฝั่งแอดมินก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ฝั่งแอดมินก็จะเห็นเหมือนกัน ครับเห็นผลเหมือนกันว่า สามารถ search ได้ครับ เฉพาะคนที่ติดเชื้อ คนไม่ติดเชื้ออย่างนี้ครับ ต่อมาเราก็เพิ่มข้อมูลใหม่ครับ เมื่อเราตรวจอีกรอบหนึ่งมันไม่ติดเชื้อแล้วนะครับเพิ่มข้อมูลใหม่ กด browse ไฟล์โอเคครับ คราวนี้ตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อัปโหลดรูป ไม่ติดเชื้อนะครับ ก็คือไม่ติดเชื้อ วันที่ก็เป็นวันนี้นะ ครับ ยืนยันผลจาก โรงพยาบาลแล้ว นะครับ เรากดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะ มีติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อเห็นไหมครับ ขึ้นมา ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นการเก็บ log แล้วกันนะครับ เก็บข้อมูลของตัวเอง แล้วฝั่งแอดมินเนี่ย ฝั่งที่เป็นคนที่ ต้องดูแลจัดการเนี่ย เขาก็จะเห็นข้อมูลของเราด้วยนะครับ ของ user แต่ละคน ต่อมาผลไทยเซฟไทย ก็คล้ายๆผลตรวจโควิดนะครับ ผลตรวจโควิดก็เหมือนกัน ก็อัพโหลดรูปลงไปครับ กดเพิ่มข้อมูล ก็ใส่ข้อมูลของไทยเซฟไทยลงไปครับ อาจจะไม่เป็นไทยเซฟไทยก็ได้นะ อาจจะเป็นไทยชนะอะไรพวกนี้ครับ นะแล้วแต่เราจะดัดแปลงข้อมูลนะให้เป็นแบบไหน ครับ ผมก็สมมติว่าผมก็อัปโหลดรูปนะครับ ที่แคปมาจากไทยเซฟไทยนะครับ หรือว่าไทยชนะนะครับ ก็กด browse ไฟล์ไปปกตินะครับ ก็ รูปนี่ก็ ปานกลางครับ ปานกลางก็เสี่ยงปานกลางประมาณนี้ นี่เป็นสมมตินะเป็นรูปสมมติ วันที่ตรวจนะครับ หรือว่าวันที่เช็คอินก็คือวันนี้นะครับ รายละเอียดอาจจะไม่ใส่ลงไปก็ได้ครับ ก็ปล่อยว่างไปก็ได้นะครับ กดบันทึก เรียบร้อยแล้ว นะก็จะมี log ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม ก็จะมีผลนะครับ ก็กดแสดงได้ นะครับฝั่งแอดมินก็จะเห็นของทุกคนนะครับ เหมือนกัน นะต่อไปเป็นการฉีดวัคซีนครับ ก็เอามาจาก ในหมอพร้อมเนี่ยครับ แคปรูปจากหมอพร้อมมาแปะใส่ ก็กดอัปโหลด browse นะครับ รูปไปเลยนะครับเหมือนอันอื่น โอเคครับ ก็อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ เป็น ข้อมูลของ หมอพร้อมนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกไปเลย นะครับ โอเคมาก็เป็นรูปบันทึก ถ้าเราไปฉีดวัคซีนเพิ่ม เข็มเพิ่ม มีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็กด browse ไฟล์ใหม่นะครับ มันก็จะอัปเดตให้เรา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ1 user นะครับ คราวนี้เรากลับไปที่แอดมินนิดนึง นะครับ พอไปที่แอดมินเนี่ยก็จะเห็นไหมฮะ เห็นข้อมูลของทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ รายงานการฉีดวัคซีน เห็นไหม ก็เห็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในตัวรายงานเนี่ยการฉีดวัคซีนหรือว่าผลตรวจอะไรพวกนี้ก็สามารถ Export มาเป็น Excel ได้นะครับอย่างที่บอก เห็นไหมครับแล้วก็เราก็เอาผลจาก Excel เนี่ย มากรองอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็น Excel ใช่ไหมครับมันสามารถเอาข้อมูลมากรองได้ นะครับเราจะกรองแบบไหนอะนะเราก็เอามากรองได้ก็มาฟิลเตอร์ได้นะครับ เนี่ยเอาเฉพาะคนที่ติด เชื้อเนี่ย ก็กรองเฉพาะคนที่ติดเชื้อออกมา แค่นั้นเองครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ ระบบเรียกว่าระบบ school pass แล้วกันนะครับหรือว่าเป็นระบบที่เอาไว้เก็บประวัตินะครับข้อมูลของเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับในที่ทำงานของเรานะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้ในระบบนี้หรือว่าอยากให้เขียนโปรแกรมระบบไหนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ